ผ้าฝ้ายทอมือค่ะ ลายสับปะรดสีชมพูกะปิสวยๆค่ะ นุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายทอมือหมักโคลนนะคะผ้าฝ้ายทอมือหมักโคลนสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะสีชมพูกะปินะคะลายสับปะรดสวยๆจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะจะส่งนะคะผ้าสวยๆผืนนี้นะคะให้กับคุณลูกค้าประจำของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะอยู่จังหวัดสกลนครนะคุณพี่นะคะสุจิตตานะคะคุณพี่สุจิตตานะคะอยู่อำเภอพรรณานิคมนะคะจังหวัดสกลนครขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ คุณพี่มีไลน์อันนี้คุณพี่มีไลน์อยู่ add ไลน์นะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่เล่นไลน์เป็นนะเล่นไลน์เป็นเนาะเล่นไลน์เป็นในคุณข้อดีก็คือเราสามารถนะคะส่งรูปส่วนตัวเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกเนาะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีไลน์นะถ้ามีไลน์นะคะรบกวน add ไลน์ MALI 0416 MALI 0416นะคะแต่สำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีไลน์ก็ไม่เป็นไรนะจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยจ้า 0890416008 0890416008 ค่ะทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะเดี๋ยวจะส่งสินค้าให้ค่ะนี่ค่ะเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งได้นะว่าชอบนะคะนี่ค่ะตัวนี้นะคะขออนุญาตแจ้งว่าเป็นผ้าฝ้ายทอมือแท้ 100% handmade ค่ะสินค้าไทยสินค้าดีคุณภาพดีค่ะ ผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะพร้อมส่งมอบส่งต่อให้กับคุณลูกค้าทุกท่านแล้วนะคะสีชมพูกะปิค่ะลายสับปะรดนะอันนี้เรียกว่าลายสับปะรดนะคะคุณลูกค้าค่ะน่ารักมากๆเลยน่ารักมากๆเลยค่ะสีชมพูหวานหวานเนี่ยค่ะเป็นชมพูกะปิสวยๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะสีชมพูกะปิขายดีมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยสวยมากนะเนี่ยค่ะสวยมากมันแบบว่าอยู่ระหว่างกลางเนาะแบบว่าไม่หวานมากไม่ใช่ชมพูที่แบบหวานมากเนาะนี่ค่ะเป็นชมพูแบบไฮโซไฮโซนะคะสวยสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะสวยจริงๆค่ะเนี่ยค่ะ 1,590 บาท 1,590 บาทบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับคุณลูกค้าสะดวกโอนก็แจ้งได้เลยนะแจ้งได้นะคะสะดวกโอนก็แจ้งได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะสะดวกโอนเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้หมดค่ะตัวนี้นะคะเป็นผ้ามัดหมี่เห็นไหมผ้ามัดหมี่ทอมือสีตะกอสวยๆทอมือสีตะกอสวยๆเลยค่ะผ้ามัดหมี่สวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านแล้วนะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยจ้าเด้งๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะนี่ค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอนะคะแนะนำเลยค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ 1,590 บาท 1,590 บาทบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอมัดหมี่สวยๆลายสับปะรดสวยๆผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะยังไงก็ต้องขอบพระคุณนะคะคุณพี่สุจิตตานะคะอยู่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครค่ะที่สั่งซื้อนะคะผ้าไทยผ้าทอพรีเมียมผืนนี้เข้ามาค่ะขนาดหน้ากว้างนะคะ95เซนขนาดหน้ากว้างนะคะ95เซนนะคุณลูกค้าค่ะความยาวนะคะอยู่ที่200ความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรนะคะคุณลูกค้าค่ะสามารถนะคะนำไปใส่ได้หลากหลายทรงมากๆเลยค่ะคุณลูกค้านำไปใส่ได้หลากหลายทรงใส่ง่ายใส่สบายมากๆเลยนะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเนี่ยค่ะ จับ ตัวแรกก่อน ใส่ง่ายๆค่ะสำหรับการจับซิ่นเนาะเนี่ยค่ะเราก็ดึงด้านหลังใช่ไหมเนี่ยค่ะใส่ง่ายๆสบายๆค่ะเพียงแค่คุณลูกค้านะมีเข็มขัดมีอะไรอยู่นะคะคุณลูกค้าก็ใส่ได้เลยตัวนี้เราก็ปล่อยลงมาแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเราก็หาเข็มขัดนะคะสวยๆมาใส่แม้ก็ได้หนึ่งทรงละตัวนี้จะเป็นทรงนะคะจีบข้างเนาะผ้าสูงนะคะผ้าถุงนะคะนี่เห็นไหมเป็นผ้าซิ่นทรงจีบข้างสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะเนี่ยสามารถนะคะนำไป adapt ใส่นะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีพื้นเนาะแนะนำให้ใส่กับเสื้อสีพื้นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายหรือว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตสวยๆก็เก๋มากๆเลยค่ะนุ่มเห็นดาราเนาะดาราเขาใส่นะใส่กับเสื้อเชิ้ตนะคะที่เป็นผ้าซิ่นผ้าถุงอะไรเงี้ยไปใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาวคือสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเห็นไหมเป็นอีกหนึ่งทรงหรือว่านะคะถ้าเราแบบว่าไม่ชอบปล่อยตรงนี้ใช่ไหมเราจีบตรงนี้เสร็จแล้วเนาะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าตียาวแบบนี้เลยม้วนม้วนม้วนนิดนึงค่ะม้วนเก็บนิดนึงนะคะเก็บตรงปลายตรงนี้ค่ะแล้วเราก็ม้วนเข้ามาแล้วเราก็มามัดรวมกันอยู่ตรงนี้ เราก็ใส่แบบนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบจีบข้างที่แบบว่าไม่ได้ปล่อยชายอ่ะแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทรงก็ที่ใส่ได้นะคะคุณลูกค้าค่ะไม่ต้องปล่อยชายไม่ต้องปล่อยชายระบายลงมาก็ได้เนาะอันนี้ก็เป็นทรงที่สองละสามารถใส่ได้ใส่ง่ายใส่สบายมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็เป็นผ้ารุ่นนี้แหละค่ะที่คุณลูกค้าเนาะสามารถนะคะนำไปใส่หน้านางนำไปจับหน้านางได้สวย นำไปจับหน้านางได้สวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า แล้วก็จับหน้านางได้เลยสวยๆเลยค่ะจับง่ายๆสบายๆนะคุณลูกค้านะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะเพราะว่าน้องก็จะมีเทคนิคการจับผ้านะคะการจับหน้านางเนาะหน้านางมี3แบบเลยนะหน้านางมี3แบบนะคุณลูกค้านะมีหลายแบบมากเลยนะนุ่มทำไว้ให้นะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะนี่ค่ะ จับได้เลยนี่หน้านางก็จับได้อันนี้น้องขออนุญาตจับคร่าวๆให้ดูก่อน จับเป็นแบบคร่าวๆให้ดูก่อนนะจ๊ะแล้วเราก็ค่อยจัดระเบียบเพิ่มเติมเนาะบริเวณตรงนี้นะคะเราใช้เข็มกลัดนะ ตรงนี้เราขึ้นมาก่อน ปึ๊บลงไปนะคะ พับขอบลงไปแบบนี้ก่อนนะจากนั้นนะคะบริเวณตรงนี้นะคะเราจับกลีบตรงสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ติดเข็มกลัดติดเข็มกลัด1ติดเข็มกลัด2นะคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นหน้านางสวยๆก็จะมีผ้าซิ่นผ้าถุงหน้านางสวยๆอีกหนึ่งทรงนะคะคุณลูกค้าค่ะ เห็นไหม สวยๆอย่างนี้เลยค่ะมีหลากหลายทรงมากๆอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะมีหลากหลายทรงนะคะให้ดูให้ชมเลยนะและที่สำคัญนะคะเข้าไปชม เข้าไปช็อปนะคะผ้าไทยสวยๆผ้าไทยสไตล์ใหม่นะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะที่ส่งมอบส่งต่อให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเนาะนำไปตัดผ้าถุงสำเร็จนำไปตัดผ้าถุงแบบป้ายนำไปตัดกระโปรงหัวรูดกระโปรงจีบทวิสแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่ากระโปรงหางปลานะคะได้หมดเลยนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอพรีเมียมนะแนะนำเลยจ้าแนะนำเลยค่ะรุ่นนี้เลยค่ะสวยๆพรีเมียมมากๆเลยจ้านี่ค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยผ้าทอก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะสำหรับนะคะรุ่นนี้ 1,590 บาท 1,590 บาทรับของแถมจัดเต็มไปเลยค่ะ3ชิ้นเลย3ชิ้นเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยจ้า นี่จ้า เลือกให้เลยจ้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะขออนุญาตคัดสีให้นะคะนี่ค่ะ คุณลูกค้านะสามารถนะคะนำไปใช้หรือว่านำไปส่งต่อนะคะส่งต่อส่งมอบนะคะส่งต่อส่งมอบนะให้กับคนที่เรารักได้เลยเนาะไปแขวนไว้หน้าตู้เย็นไปที่ซิงค์ล้างจานก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าในห้องน้ำก็ได้นะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญนะคะเนื้อผ้ารุ่นนี้เป็นเนื้อผ้าเส้นใหญ่ผ้าฝ้ายเส้นใหญ่นะคะซักเครื่องได้นะแต่ต้องรีดนิดนึงนะคะรีดมันก็จะเพิ่มความนุ่มทำให้ผ้านุ่มขึ้นนะคุณลูกค้านะเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายเส้นใหญ่นะคะมันจะมีความหยาบนิดนึงนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะเพิ่มพื้นที่การซับน้ำผ้าระบายอากาศดีผ้าฝ้ายนะคะระบายอากาศดีค่ะเห็นไหมเราส่งมอบส่งตรงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคัดสรรคัดเลือกให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเนาะคือดีแล้วก็พรีเมียมที่สุดนะคะคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะที่ขอส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเนาะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะสินค้าจากกลุ่มแม่บ้านเนาะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะก็ได้ช่วยเนาะช่วยส่งเสริมสนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์จากชุมชนด้วยนะคะคุณลูกค้านะนี่ค่ะส่งมอบส่งต่อให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อช็อปครบทุกสั่งซื้อได้นะคะชิ้นละ50 บาทชิ้นละ50 บาทนะคะตัวละ50 บาทนะสั่งซื้อครบ500 บาทแถม2ตัวค่ะจัดการจัดส่งฟรีให้ด้วยนะคุณลูกค้านะตัวละ50 บาทนะจ๊ะสั่งซื้อกันเข้ามาได้ค่ะสั่งซื้อครบ500 บาทจะได้12ชิ้นค่ะคุณลูกค้าค่ะสั่งซื้อได้ด้วยนะคะของขวัญของฝากของที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นเทศกาลงานบุญงานเกษียณนะคะงานเกษียณเราอยากไปทำบุญเราอยากเอาตัวนี้นะคะเป็นส่งมอบส่งต่อเนาะส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะทางร้านของเรานะคะยินดีให้บริการนะคะคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะสะดวกโอนเก็บเงินปลายทางแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะอย่าลืมโทรมานะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI0416 ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนสินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะขอบพระคุณค่ะ